พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้า พระมหาบรมโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ขอจง ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง ให้มวลมิตรพี่น้องผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เจริญในธรรมประสบความสุขทั้งทางโลกทางธรรม โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ ขอเจริญสุขสวัสดีวันพระแรมสิบสี่ค่ำ วันเดือนดับหมดเดือนวันสิ้นเดือน วันพรุ่งนี้จะเป็นขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสี่ มันไวเนาะเวลาไวมากมันเสื่อมไปสิ้นไปหมดไป ไม่ได้หมดไปเปล่า คืนกินชีวิตเราลงไปหมดไปทุกวันทุกวันหมดไปทุกวัน เหลือน้อยลงน้อยลงไม่มีเวลามาก ฉะนั้นพวกเราจงภูมิใจที่เราได้มาประพฤติปฏิบัติได้มาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุด วันนี้วันพระแปลว่าวันใจประเสริฐ เรามาทำใจของเราให้ประเสริฐ ทำใจของเราให้เป็นบุญเป็นกุศลจะได้เป็นบุญ บุญนี่มันสำคัญนะเราท่องเที่ยวในวัฏสงสารก็ต้องมีบุญ เป็นยานพาหนะเป็นที่พึ่งพาอาศัย น้อมพวกเราฝ่าฟันไปในภายในวัฏสงสารนี้จนจะตราบเท่าเข้าถึงพระนิพพาน เกิดภพใดชาติใดก็จะได้สะดวกถ้ามันยังเกิดอยู่ แต่มันเกิดแน่ถ้าเราไม่เห็นธรรม ถ้าเราไม่สลัดอัตตาตัวตนความเป็นเราออกไปนะจากกายจากจิตนี้จากชีวิตนี้เนี่ย ยังไม่เห็นด้วยสติปัญญา อย่างชัดเจนเมื่อไหร่นั่นก็คือภพนั่นคือชาติ มันยาก ที่เราจะสิ้นตัณหาจนไม่เกิดอุปาทานไม่เกิดความเข้าไปยึด ว่าคือเราคือของของเราทั้งหมดในชีวิตนี้ มันต้องอาศัยการปฏิบัติอย่างมากจริงๆ แต่ให้รู้ไว้เถอะว่า ถ้ามันยังท่องเที่ยวอยู่เราต้องอาศัยบุญ ที่พูดไปอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยพอวันนี้เนี่ย <coughs> เห็นว่าบุญนี้มันเป็นที่พึ่งจริงๆนะ มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งเคยมาปฏิบัติธรรมกับเราเมื่อหลายปีก่อนสองสามปีก่อนตอนนั้นชีวิตตกอับมาก ตกต่ำมากจนไม่มีจะอยู่จะกินมันหาที่ออกไม่ได้เลยหาทางออกไม่ได้มันตีบมันตันไปหมดเลย มาอยู่กับพระอาจารย์ก็มาแบบแบบ มาแบบวิญญาณมาไม่ครบอ่ะ มันทุกข์มาก แต่พระอาจารย์ก็พยายามบีบพยายามบังคับให้ท่องให้สาธยายบ่อยๆแกก็บ่น แกก็นึกตำหนิในใจว่าอะไรทำไมอาจารย์ไม่สวดอะไรนักหนีนักหนา คาถาไม่อยากสวดก็ไม่ได้ ไม่อยากสวดเงินล้าน เป็นหนี้ขนาดนี้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้เขา มีแค่จะอยู่จะกินก็ยังจะแย่ตายไม่เชื่อหรอก แกก็ไม่เชื่อแต่วันนี้มาถวายสังฆทานมาทั้งบ้านนะ ก็ไปบอกลูกบอกผัวบอกพี่บอกน้องมา โอ้มันอัศจรรย์จริงๆพระอาจารย์ ตอนนั้นอยู่ไม่เชื่ออาจารย์เลย แต่ถึงคราวคับขันถึงคราวเดือดร้อนมันอัศจรรย์ทุกครั้ง ไม่พอมีมันก็มีไม่พอได้มันก็ได้นะ ไม่พอจะเป็นมันก็ได้เป็นมันเออมันแปลก เราก็เลยบอกนั่นแหละมันจะได้เป็น เทียนต่อไส้ มันจะได้ไม่หมดบุญกุศลเนี่ยถ้าเราทำจิตของเราให้ได้ มันจะเป็นเทียนต่อไส้มันจะไม่หมดมันจะไม่มอดไม่ดับหรอก ถึงข่าวครับข่าวขันเนี่ยมันมีอะไรออกมาช่วยเองนะ มีเครื่องดึงดูดเหนี่ยวนำเข้ามาจนได้เรื่องดีๆแกก็เลยเชื่อจากนั้นมาแกก็ท่องทุกวัน สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคาถาเมตตาคาถาเงินล้านที่นั่นสวดทุกวัน แกบอกแกอัศจรรย์มากบางทีเงินไม่มีเลยหมดเกลี้ยงหมดไม้หมดมือเลยไม่รู้จะเอาที่ไหนมาใช้ อยู่ดีๆก็มาตรงนั้นมาตรงนี้มาตรงนี้มาบอกโอ้มันอัศจรรย์อยากวันนั้นมาถึงวันนี้เพิ่งยืนได้ หนูคิดถึงพระอาจารย์คิดถึงหลวงพ่อก็เรียกหลวงพ่อนะ ไม่คิดถึงหลวงพ่อไม่เคยลืมเลย แต่ไม่มีโอกาสได้มาอยู่ไกล แต่คิดถึงทุกวันนะครับขอบคุณหลวงพ่อทุกวันชีวิตหนูดีขึ้นแล้วตอนนี้ อยู่ได้แล้วกับสามีกับภรรยากับลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ได้ ฐานะชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีไหม ถ้ามันเป็นเทียนต่อไส้ฉะนั้นพวกเราจะไปรังเกียจบุญไปขี้เกียจทำทำไมทำเลย วันหนึ่งที่มันล่วงไปล่วงไปหมดไปวันมันหมดมันสิ้นเดือนเนี่ยมันไม่ได้สิ้นแต่เดือนเลย ชีวิตเรามันสิ้นไปด้วยหมดไปด้วย ฉะนั้นเราก็อนุโมทนานะโยมที่มาถืออุโบสถศีลที่เป็นเฉพาะวันพระก็ดี ถือว่ามารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเมื่อก่อนไม่ได้พากันปฏิบัติเท่าไหร่นะ แต่รุ่นพ่อแม่เราในรุ่น รุ่นพ่อรุ่นแม่นั้นเมื่อก่อนนี้ท่านแกพากันมาทีนี้ ตอนหลังมาในรุ่นนั้นตายไปบ้างมันมาไม่ได้แล้วสุขภาพร่างกายไม่ดีแล้ว หมดก็เลยหมดคนขาดสืบทอดแต่ที่ที่ผ่านมานั่นแหละ วันพระก็ไม่มีนะบ้านเราในวันพระก็พากันบิณฑบาตเช่นละพระ โยมก็ไม่มาวัดนะ อาจารย์พาฟื้นฟูขึ้นมาน่าจะสิบกว่าปีมานี่แหละ แล้วก็เพิ่มเข้าไปตรงว่าไม่ใช่ว่าเอาข้าวมา ตักบาตรใส่บาตรเสร็จก็ไปกลับบ้านไม่รับแม้กระทั่งผ่อนก็มีนะ แต่ก่อนเป็นยังไงนะ อาจารย์ก็พยายามพยายามพาพวกเราทำ จนผ่านจนพ้นมานี่แหละเมื่อก่อนมาไม่ถึงสิบคนแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ถ้าวันสำคัญก็เต็มศาลานะ เขาก็ยิ่งประกาศโดยอาจารย์ก็ชื่อเสียงดีเหลือเกิน ประกาศห้ามคนเข้าวัดนะ ห้ามคนเข้าวัด โลกมันก็เป็นของมันอย่างนี้แหละท่านทั้งหลายทำไปเถอะเรา เรารู้ของเราเองหรอกว่าจิตใจดีงามแค่ไหนเราประสบพบเจอบุญกุศลชนิดไหนยังไง ประสบพบกรรมกับเคราะห์กับกรรมกับเคราะห์เข็ญเวรภัยต่างๆชีวิตมันเป็นยังไงเรารู้ของเราเองหรอก ฉะนั้นเราสะสมบุญนะบุญเป็นทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะบุญก็คือธรรมชาติใจที่ผ่องใสดีงามมีความสุขนะ ฉะนั้นขอให้มวลมิตรพี่น้องเราท่านทั้งหลายผู้มีบุญมีวาสนาทุกคนทุกท่าน โอบรมจิตให้ดี ตัวผู้รู้นะสำคัญนะสงบยังไม่เท่าไหร่นะ สงบนี่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะมันมีพระบางองค์ปฏิบัติจนได้ฤทธิ์ได้เดชจนบรรลุฌานก็มี แต่ในที่สุดก็เอาชีวิตไม่รอดเวลามันเกิดโลภะโทสะโมหะขึ้นมามันลากเอาไปกินหมด เสร็จมันหมด ติดคุกติดตารางได้นะมีเณรองค์หนึ่งเหมือนกันนะ พอเหินเดินอากาศได้นะในที่สุดมันเกิดราคะขึ้นปุ๊บฌานมันเสื่อม อาจารย์ก็เตือนแล้วเตือนอีกว่าอย่านะเณรนะอย่าคึกคะนองมากนะบอกให้สำรวมนะ ไม่งั้นจะได้ออกเลี้ยงผู้หญิงตาบอดเนาะ อาจารย์ก็เลยว่าอย่างนั้นคือภาษาลีบุตรเตือนลูกศิษย์ มันคึกคะนองความเป็นเด็กของมันสิบกว่าขวบ เข้าฌานได้มันก็เหาะมันรับบาตรจากอาจารย์เสร็จมันก็เหาะไปรออยู่นู่นอยู่ อยู่ทางเข้าหมู่บ้าน พอบิณฑบาตเสร็จมันก็ไปรับบาตรอยู่หน้าหมู่บ้านมันก็เหาะกลับไปก่อน ทำอย่างนี้ทุกวัน ทำไปทำมาไปเจอสาว เหาะข้ามมาไปเจอสาวกำลังถอนสายบัวอยู่กำลังเก็บดอกสายบัวอยู่ มันร้องเพลงไปด้วยหันลงไปมองโอ้โต ลงไปในน้ำเสื้อผ้าก็ไม่ใส่ จิตเกิดปฏิพัทธ์มันเสื่อมลงมาตกลงมาก็เลยเอาเลยในที่สุดก็เลยได้เมียเลย แต่ยังไม่เชื่ออาจารย์นะเพราะว่าเห็นว่าอาจารย์บอกว่าจะเลี้ยงผู้หญิงตาบอดว่าเมียงามจะตาย ไม่เห็นตาบอด อยู่ไปอยู่มาอยู่ด้วยกันไปกันมาผู้หญิงนี่เอาข้าวไปส่งพ่อ พ่อกำลังทอผ้าอยู่แล้วเฟิร์ม เรียกเฟิร์มเรียกอะไรเฟิร์มอะไรไม่รู้กระแทกตาตาแตกตาบอด อยู่ไปอยู่มาก็คับคันไม่รู้ว่าถูกใส่ร้ายหรือยังไงหรือก็ไปลักของเขาจริงๆเขาก็จับได้ก็จะประหารชีวิต อาจารย์นี่ก็เลย เห็นว่าลูกศิษย์มีบุญมีวาสนาอยู่ก็เลยไปโปรด ไปแนะนำวิธีการทำจิตว่าเข้าฌานที่เคยฌานเน้นเอ้ยหนูจำได้ไหมเมื่อก่อนนี้ทำยังไงจิตสงบยังไง เขากำลังจะประหารนะแต่พระเจ้าแผ่นดินก็เป็นพุทธมามกะก็กลัวเกรงใจพระก็เลยให้ไป ให้ไปเยี่ยมนักโทษครั้งสุดท้าย อาจารย์ก็เลยไปแนะนำให้กำหนดยังไงตั้งสติยังไงกำหนดยังไง ไปลำดับจิตให้ใหม่ คนที่เคยบวชเป็นเณรตอนนี้ไปเป็นโจรไปแล้วเขาจะประหารชีวิตแล้วก็เลยท่องสมาธิตามอาจารย์บอกในระหว่างนั้น เข้าฌานได้อีกทีนี้ได้อภิญญา ถึงเวลาประหารอาจารย์เดินไปปุ๊บเขาบอกเอาประหารได้แล้วอาจารย์ก็เดิน เดินหนีออกมา นักโทษประหารชีวิตก็เลย ทำฌานจนเกิด เพชฌฆาตฟันคอไม่เข้าดังเพ่ง ดังเพ่งมันฟันหิน ตกใจฟันยังไงก็ฟันไม่เข้า เสร็จแล้วอาจารย์นี่ก็เลยไปเล่าพระสารีบุตรก็เลยไปเล่าให้ฟังพระเจ้าแผ่นดินฟังว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ในที่สุดเขาก็เลยอภัยโทษและกลับเข้าไปบวชใหม่ กลับเข้าไปบวชใหม่ไปเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยอย่าเอาแค่ความสงบนะเอาความรู้เป็นหลักไว้นะ เอาความรู้สึกตัวตัวพร้อมนี่ไว้เป็นหลักไว้ อย่าเอาแค่ความสงบไอ้รู้นี่แหละมันทำให้สงบ แต่โดยมากไอ้รู้ทำให้สงบแล้วเราก็ไปหลงความสงบเอาความสงบมาเป็นเราเราไปเป็นความสงบไปยึดมันอีกชอบมันอีก พอมันเปลี่ยนแปลงไปมันไม่สงบเราก็เป็นทุกข์อีกแหละ ฉะนั้นไอ้ตัวรู้นี่จึงจะเป็นมัชฌิมาตัวผู้รู้นี่ตัวสติสัมปชัญญะตัวกลางๆเนี่ย มันสงบก็รู้แต่เราก็ไม่ไม่เข้าไปยึดไม่ไปแบกไว้ว่านั่นคือเราคือของเรามันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติที่มันจะสงบเราอบรมจิตมาใจมันไม่ซัดไม่สายไม่แปรไม่ปรวนมันก็สงบก็รวมลงเป็นสมาธิพลุบลงไป เหมือนเราตกอยู่ที่สูงนะหรืออยู่ดีๆกำหนดไปเป็นพื้นพอเราวางได้ปุ๊บจิตลงวับลงไปทันทีก็ไปทรงความรู้คงความสงบไม่ฟุ้งไม่ซ่านเพราะมันอิ่มเหมือนเดิมนะ ทำไปทำไปปีติก็เกิดมันอิ่มขนลุกน้ำตาไหลมันตัวเบาตัว ตัวเบาตัวหนักตัวโยกตัวคลอนมันบางทีมันปีติมันเกิดขนลุกสู้ใจมันอิ่ม ว่านี่ดีกว่ามีเงินมีทองดีกว่าได้ข้าวได้ของนะดีกว่าได้คนเนี่ยนะได้อยู่กับคนถูกใจคนรักนี่ไม่ได้ครึ่งความสุขแบบนี้นะ นี่เรียกว่า นิรามิสุขสุขที่ไม่ต้องอิงอามิส ถ้าเอาไม่สุขเนี่ยมันลำบากมันต้องไปหาของสิ่งนั้นให้มันดีขึ้นอยู่เรื่อยๆหรือมันแสวงหาไม่หยุด จิตที่มันพอแล้วมันไม่อยากได้อะไรมันสงบมันสงบ มันอิ่มมันเอิบแต่นี่ใจเรามันไม่ได้อบรมมันก็เล่าก็ร้อนวิ่งไปตามความปรารถนาวิ่งไปตามตัณหาทั้งสาม วิ่งไปตามความอยากได้ใคร่ดีของตัวเองเสือกกระสนดิ้นรนทะยานอยาก ด้วยอำนาจแห่งกิเลสตัณหาทั้งหลายทุกข์มันจึงไม่จบไปสิ้นลงสักที ภพชาติก็ไม่จบเนี่ยเรามาดูอย่างนี้ใจมันสงบภพชาติมันสั้นลงสั้นลง ขวาหนอ ซ้ายหนอ บวชเข้ามาแล้วมันสารถะมันอยู่แค่นี้นะ หรือคนที่เข้าวัดก็ตามเราบวชมาเพื่อจะให้มันสุขให้มันสงบไม่ใช่เหรอ ตอนเราบวชมาที่แรกมันอยู่ตรงไหนมันทำไมมันไม่สงบเลยอะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นมันเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะเราหลงหรือ <laughs> มันไม่ได้อยู่ที่สถานที่ไม่ได้อยู่ที่บุคคลมันอยู่ที่การอบรมจิตของเรา เรารู้หรือเปล่าถ้าเราไม่รู้ที่ไหนก็ไม่ดีสักที่หรอก ถ้าเรารู้ซะแล้วอยู่ตรงไหนมันก็ดีหมดนะดีหมด ฉะนั้นรักษาจิตให้ดีนะเอาผู้รู้นี่มันเข้มมันแข็งมันตื่นมันเบิกมันบานให้รู้รู้เรื่องอะไร รู้กาย ตามธรรมชาติความเป็นจริงให้เป็นปัจจุบันอย่าส่งใจไปสู่อดีต อย่าปล่อยให้อดีตมันทำร้ายย่ำยีใจเราอย่าให้มันจมให้จิตจมอยู่กับอดีตไม่ได้ อย่าปล่อยให้มันล่องมันลอยไปจนซะจนไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์อะไรนะปล่อยมันคิดไปบ้าๆบอๆไป ทุกข์ตอนนั้นแหละนะ อดีตก็ทุกข์อนาคตก็ทุกข์ตัวผู้รู้ที่รู้ปัจจุบันปัจจุบันนี่ไม่มีทุกข์เลย ตัวนี้นะมันว่างตัวนี้นะมันปล่อยมันวางจากอัตตาตัวตนจากความเป็นเราเป็นเขาไม่มีเราไม่มีในจิตจิตไม่มีในเรา เราไม่มีในกายกายไม่มีในจิตเนี่ย มันอยู่ของมันอย่างนี้มันอาศัยซึ่งกันและกันเฉยๆเอาปัญญาขั้นนี้นะไปแก้ปัญหามันจะดีถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นความทุกข์ทั้งหลายก็ไม่บังเกิดขึ้นหรอก กำหนดไป ดูกายดูใจไป แค่อย่าเข้าไปแบกไปถืออย่าเข้าไปยึดนั่นแหละได้ผลละ ใจจะมีกำลังกำลังขึ้นเรื่อยนะจะเป็นพระก็มีบารมีธรรม เป็นญาติเป็นโยมก็เป็นบุญบันดาลนะ เป็นบุญบันดาลจริงๆนะสะสมอารมณ์แบบนี้ไว้ให้ดีๆเดี๋ยวท่านจะพบปาฏิหาริย์หรอก ปาฏิหาริย์ทุกอย่างในชีวิตนะอัศจรรย์ไปทุกเรื่องเลยแล้วกันนะ ไม่น่าเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้นะไม่น่ามีน่ามีน่าดีน่าเป็นมันเป็นไปได้หมด ถ้าใจมีบุญนะ นี่สิวันพระวันใจประเสริฐใจถึงจะประเสริฐฉะนั้นขอให้มวลมิตรพี่น้องเราท่านทั้งหลายพระคุณเจ้า กำหนดรู้นะรู้เป็นปัจจุบันปัจจุบันไปดูกายดูใจไป เนี่ยความคิดใดแทรกแซงเข้ามาให้รู้จักกับมัน นี่ก็เรียกว่าผู้มีปัญญานี่ผู้เจริญมรรคกำลังเจริญมรรคกำลังเจริญสติ กำลังดำเนินตามแนวทางแห่งพระพุทธเจ้าแห่งพระอรหันต์เหล่าพระอรหันต์ทั้งหลาย ทุกข์มันลดลงลดลงทุกข์มันจางออกจางออกมันโดนขูดโดนเกาโดนขัด จิตก็ประภัสสรใจก็สงบใจก็มีกำลังมันมีแสงนะใจมนุษย์เรา มีกำลังมีแสงมีพลังงานอยู่นะ แต่ที่มันไม่มีพลังงานไม่มีแสงไม่มีปฏิหาริย์ไม่มีความเป็นทิพย์อยู่ในเพราะว่ามันกิเลสมันเยอะ มันทับมันถมมันโอ้มันปิดมันบดมันบังไปหมดเลย เรามาค่อยๆขุดค่อยๆขัดค่อยๆเกลามันจะเลื่อมมันก็ค่อยเลื่อมมันก็เรื่อยนะ ภาวนาไหมเจริญภาวนาไหมอย่าขาดภาวนา ตั้งใจนะพวกเราตั้งใจดูตั้งใจทำพระอาจารย์ขอการเงียบเสียง เดินกับพวกเราสักนิด